เอาละครับกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะผม TeeCross GamePlay วันนี้อยู่ในการครัวไรมึงนะครับผม อย่างที่ได้เกริ่นไว้ก่อนที่แล้วว่า จะทำไอ้นี่ข้าวมันไก่ ตั้งแต่ไอ้หมูผัดพริกแกง เฮ้ยคนแม่ตั้งแต่หมูผัดพริกแกงใต้ก็จะมาทำข้าวมันไก่เลย ขั้นตอนมีอะไรกันมั่ง ไปดูกันเลย let's go อ่าขั้นตอนแรกนะผมว่าจะเอาไก่เออลืมเอาหม้อ เอาไก่มาสับกับอกไก่จะต้มไปทีเดียว โครงไก่นะพูดผิดโครงไก่กับอกไก่ผมจะต้มไปพร้อมกันทีเดียวเลย ขออภัยในความสะดวกขอขอสับข้างล่างดีกว่ามันดังเกินเอากล้องมาวางข้างล่าง ขอไม่ไหว อนาถ ครัวเป็นครัวบ้านๆนะพอก่อน สิ่งแรกที่ทำคืออ่าสมมุติน้ำเราเยอะใช่ไหมคนดู ผมหาทัพพีก่อน ทัพพีไปไหนวะ กูได้ทัพพีนี้ อ่ะ ส่วนแรกผมจะปรุงก่อนนิดนึงก็คือ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปประมาณหนึ่งช้อนถึงสองสองช้อนไอ้ทัพพีเนี่ย หนึ่งเพื่อให้สีไก่มันในนี่ มันหอม ให้ไก่มันหอมด้วยแล้วก็สีไก่มัน ดูแบบว่ายังไงวะ ผมไม่ถูกอ่ะผมบอกไม่ถูก คือตอนที่ผมทำในกรมอ่ะผมทำอย่างนี้ แล้วก็จะมีซีอิ๊ววันนี้เอ้ยนี่ไม่ใส่นี่ไม่ใส่ใส่รสดี รสดีก็แล้วแต่ความชอบ ใส่เยอะใส่น้อย แต่ผมจะใส่แค่ ปลายช้อนเพื่อให้เป็นกลิ่นน้ำซุปพอ แค่นี้ อ่ะแล้วก็ไปดูวิธีการต้มมันเลยไป หยุดอ่ะยัง
ไม่ได้อึดอัด จริงๆอยากคน มันจะทำให้น้ำมันคาวดิ
จังหวะนี้ก็ใส่แต่เสียงเพลง
อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม
กูก็จะกินกันทุกวันแม้และจะปิดทุกวันจ้าแม่กูไม่สนว่าที่ร้านข้าวมันไก่มันจะปิดหรือจะเปิดหรือไม่จ้า ลูกกูจะไม่กินตอนกลางวันแม้และจะปิดทุกวันจ้า แล้วก็ยังวันว่าเจน่าจะสับไก่จนละเอียดเลยเกหรือไม่จ้า ว่าว่าว่านะ time no slow ไม่ต้องพูดเพราะกูไม่ได้ชอบไฟโอก็ก็กินไม่กินไก่ no sleep กูไปกันด้วยใจและกูจะกินกูจะกินกูไม่สนไปแกไปแกก็ไปแกไปโหร้อน yeah ว้า bitch ใจชมพูก็เป็นคนชอบขายมาคำป้อมก็เป็นคนชอบสายก็พี่มาต้มก็ไม่ชอบไก่กรอบแดงตัววิกกี้ก็มาเสิร์ฟด้วยหมูกรอบและกูจะกินกูจะกินแมงทั้งวันต้มด้วยข้าวมันน้ำปากซอสขอตายันและกูไม่สนกูไม่สนกูจะกินข้าวมันไก่ไปจนตาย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 
อ่าคนดูผมก็จะมา ทำพิธีการเตรียมน้ำจิ้ม ก็คือ ขิง อืมแล้วแต่แล้วแต่ความชอบ อืม การจะปอกขิง ใช้ช้อน ง่ายสุดเลย
อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม
กูก็จะกินกันทุกวันแม้และจะปิดทุกวันจ้าแม่กูไม่สนว่าที่ร้านข้าวมันไก่มันจะปิดหรือจะเปิดหรือไม่จ้า ลูกกูจะไม่กินตอนกลางวันแม้และจะปิดทุกวันจ้า แล้วก็ยังวันว่าเจน่าจะสับไก่จนละเอียดเลยเกหรือไม่จ้า ว่าว่าว่านะ time no slow ไม่ต้องพูดเพราะกูไม่ได้ชอบไฟโอก็ก็กินไม่กินไก่ no sleep กูไปกันด้วยใจและกูจะกินกูจะกินกูไม่สนไปแกไปแกก็ไปแกไปโหร้อน yeah ว้า bitch ใจชมพูก็เป็นคนชอบขายมาคำป้อมก็เป็นคนชอบสายก็พี่มาต้มก็ไม่ชอบไก่กรอบแดงตัววิกกี้ก็มาเสิร์ฟด้วยหมูกรอบและกูจะกินกูจะกินแมงทั้งวันต้มด้วยข้าวมันน้ำปากซอสขอตายันและกูไม่สนกูไม่สนกูจะกินข้าวมันไก่ไปจนตาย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 
อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม
กูดิ้นรนแล้วก็วนก็วายร้านข้าวมันไก่
อะไร จออะไร
ใส่ไปในน้ำอันนึงได้ไหม
ทำไม
อยากกินขิงต้มในเนี่ยน้ำซุป
อืม ไม่อร่อย ข้าวมันไก่ที่ไหนใส่ขิงต้ม กูรู้มันมีอ่ะมันมีมันมีบางเจ้าแต่กูไม่ชอบกูเคยกินแล้ว แถวบ้านกูเนี่ย คนคนดูจะงงว่าทำไมพี่หั่นอะไรเก่งจังผมเข้าครัวบ่อย จังหวะเนี้ยผมขอ speedrun นะเธอมาส มาปิดคลิปแล้วอัดไปหน่อย เขาจะทำเป็น speedrun
ที่เพิ่งอัดใหม่
อืมทำอีกรอบ
ไอ้กูมันหายไปไหนหรือว่าร้านกูไม่โดนรีไทายและที่นี่กูก็ทำยังไงและข้าวไม่เปิดกูก็ต้องอดกินยืนอยู่หน้าร้านจะน้ำตาไหลลิ้นถ้าจะเดินมามันก็กัดจนชินขากลับกูกลัวกูก็เลยต้องนั่งพิน
Yeah กูเลยต้องนั่งวิ่ง yeah กูโดนมากัดจนชิน yeah แล้วมึงจะทำไม yeah กูเลยต้องไปกินข้าวมันไก่เจ๊ชมพู อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม
กูก็จะกินกันทุกวันแม้และจะปิดทุกวันจ้าแม่กูไม่สนว่าที่ร้านเขา
อ่ะคนดูเห็นไหมครับน้ำซุปที่ต้มไก่มันก็จะเป็นสีอย่างนี้นะใครสีไงแล้วแต่ของผมอ่ะเดี๋ยวคอยดูมันจะออกมาเป็นสีเหลืองสวย ไปดูตอนที่ไปนึ่งข้าวเลยดีกว่าไป ไปหุงหุงไม่ใช่นึ่งนึ่งในมันข้าวเหนียวอันนี้ไปหุงข้าวเลยไป let's go
หมดแล้วอ่ะ
อ่ะท่านผู้ชมก็ <laughs> เมื่อกี้กะว่าจะไม่ได้กดอาคลิปนะอ่ะขั้นตอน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 การทำน้ำจิ้ม ก็เดี๋ยวจะมีขิงแล้วก็กระเทียมกระเทียมเอามาให้หน่อย กระเทียมรอบ
ตรงนี้เหรอ
หมดแล้ว มีดอยู่ไหน มีด อืม ขั้นตอนการอันตรายคืออย่าขูดแรงเกินไม่งั้นน้ำขิงมันกระเด็นเข้าตาแล้วเสียบตามาก ขั้นตอนแรกก็จะหั่นขิง
ไม่ล้างก่อนเหรอ
เออ ลืมล้าง ไปล้างกันเลย ลืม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 มา ก็ขั้นตอนแรกก็จะหั่นขิงอย่างนี้ หั่นขิงแบบเดิมเลย แต่จะเราจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าแฟนผมกินน้ำจิ้มเยอะ มันเป็นเป็นโรคที่ชอบกินน้ำจิ้ม เป็นโรคที่แบบโรคติดต่อ อืม
มันไก่มันจะปิดหรือจะเปิดหรือไม่จ้า ลูกกูจะไม่กินตอนกลางวันแม้แล้วจะปิดทั้งวันจ้าแล้วก็ยังวันว่าจะน่าจะสับไก่จนละเอียดเลิกเกลียดหรือไม่จ้า ว่าว่าว่านะ time no slow ไม่ต้องพูดเพราะกูไม่ได้ชอบไฟโอก็ก็กินไม่กินไก่ no sleep กูไปกันด้วยใจและกูจะกินกูจะกินกูไม่สนไปแกไปแกก็ไปแกไปโหร้อน yeah ว้า bitch ใจชมพูก็เป็นคนชอบขาย มาคำป้อมก็เป็นคนชอบสายก็พี่มาต้มก็ไม่ชอบไก่กรอบใจตัววิกกี้ก็มาเสิร์ฟด้วยหมูกรอบและกูจะกินกูจะกินแมงทั้งวันตบด้วยเข้ามาหน้าปากซอยขอตายยันและกูไม่สนกูไม่สนกูจะกินข้าวมันไก่ไปจนตาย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 
อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่และมึงจะทำไมอยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่และมึงจะทำไมอยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่
จริง บอกแล้วสูตรกู มา <coughs> การทำน้ำจิ้ม ผมจะใช้น้ำ <laughs> น้ำที่ผมจะใช้จะมีส่วนผสมน้ำซุปด้วยนะ ที่ผมจะใช้ เธอไปตักน้ำซุปมาใส่ถ้วยให้หน่อย ถ้วยเล็ก อืม การที่จะทำก็คือมีเต้าเจี้ยว ผมจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อน หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะ ผมว่าผมใส่ไปสองช้อนเลยดีกว่า ผมว่าหนึ่งช้อนไม่น่าจะพอ อืม ประมาณนี้ อืม แค่นี้ เออ ไอ้เหี้ยน้ำซุปจะหก ปรุงตามพอประมาณก่อน ถ้าเกิดว่าคิดว่าไม่โอเค ค่อยใส่ลงไปเพิ่ม อ่ะ เธอลองดมกลิ่นว่ากลิ่นโอเคไหม เอาเต้าเจี้ยวเพิ่มอีกเหรอ
อืม เราไม่ต้องใส่อันนี้เหรอ
อะไร
พวกน้ำตรงน้ำตาลอะไรเนี่ยต้องใส่ไหม
ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สูตร เอ่อ ซีอิ๊วดำหวานผมจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็น้ำส้มสายชูผมจะใส่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็บวกกับมะนาว อืม ความเปรี้ยวประมาณนี้ ถ้าเกิดเราคิดว่ายังไม่เปรี้ยวพอ เฮ้ย ถ้าเกิดเราคิดว่ายังไม่เปรี้ยวพอก็ค่อยเติมหรือค่อยเพิ่มอะไรไปแต่ละอย่างทีละอย่าง ค่อยๆเติม ค่อยๆเติม อย่าเพิ่งเติมทีเดียว ไม่งั้นมันจะแบบว่าเสียรสชาติแล้วเราต้องมานั่งปรุงใหม่ เราค่อยๆปรุงไปเรื่อยทำค่อยๆทำ อ่ะ พอเราได้ได้ทีแล้ว หลายคนถามว่ามันมีด้วยเหรอ เอาน้ำซุปมาทำเป็นน้ำจิ้ม มี น้อยที่ที่จะเอามาทำ หรือ หรือแทบทุกที่เลย เธอหรือแทบทุกที่เลยที่เอามาทำ
ไม่รู้
ถ้าอยากให้สีมันเข้มหรือสีมันสวยกว่านี้ อ่ะก็
มันจะเกี่ยว
เพิ่มเต้าเจี้ยวไม่ก็ซีอิ๊วดำหวาน ผมจะใส่ซีอิ๊วดำหวานไปอีกช้อนหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเต้าเจี้ยวนะ เพิ่มเต้าเจี้ยวผมก็จะ เพิ่มไม่ได้ ต้องเอาน้ำ ต้องเอานี่มาใส่ ต้องตักน้ำมาใส่ในเต้าเจี้ยวมันไม่ออกอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้ คนเราขอทิ้งก่อน
มีคนหิวแล้วหนึ่ง ถ้าคิดว่ายังไม่พอค่อยเติม
เอาไปหมดเลย
อะไร เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เขย่าขวด
อย่าเพิ่ง ผมจะใช้วิธีนี้ ไม่งั้นมันจะเสียรสชาติถ้าเอาน้ำเปล่ามาใส่อ่ะ ผมไม่อยากให้ของมันเสียรสชาติไง ของมันเสียรสชาติแล้วจะไม่อร่อย นี่ไงผมกลายเป็นเชฟประจำตัวแฟนผมมาคนดู เราจะเยี่ยเพิ่มอีกเหรอ
หมดแล้วแหละ
ยัง
แล้ว มันหมดแล้ว
พอมันหมดแล้วพอแล้วพอมันหมดแล้ว เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยไหม
แบบ
ฮะ
แบบ
เพิ่มใช่
แบบเรา
ใส่มะนาวแทนอ่ะผมว่าจะใส่มะนาวแทนนะคนดูเพราะว่าน้ำส้มสายชูมันเปรี้ยวจริงแต่มันจะมีกลิ่นฉุน มีคนหิวอ่ะ หิวหรืออร่อย
หิว
โอ้เนื้อเจียวอ่ะไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย
อืมผมว่าจะบีบมะนาวลงไป อย่าบีบแรงนะไม่งั้นเปลือกมะนาวมันจะลงไปนี่ เรียกว่าไงลงไปในน้ำด้วย อืม
ชิมหน้ากล้องไปเลยครับ
อืม
ถ้ามันหนัว
ใครทำอ่ะ ผมกะว่าจะเพิ่มสีนิดนึงโดยใช้
พอแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ซีอิ๊วดำหวานเพิ่มสีนิดนึงให้สีมันดูหน้าตาน่าทาน
เราไปซิม มากที่แล้วพอเลย
ฮะ
มะนาวพริกเนี่ยพอเลย
อืม บางคนบอกว่าสีน้ำจิ้มไหมมันดูสีเข้มอย่างผมชอบกินสีนี้อยู่แล้ว สีเนี้ยเลยที่ผมเคยเห็นตามร้านข้าวมันไก่ที่หนึ่งที่ อร่อยที่สุดในเจในในกรุงเทพ ผมไม่เอ่ยชื่อนะว่าร้านไหนอยู่แถวย่านประตูผมใบ้แค่แค่นี้ ประตูประตู เป็นนั้นเป็นข้าวมันไก่ที่ผมมองว่าอร่อยมาก รู้จักว่าประตูอะไร
อ่ะ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
แต่ถามว่าชื่อดังไหมชื่อดังแล้วอร่อยมาก ผมเอาเนี่ยกูกูพูดเลยนะคนดูผมพยายามแบบว่าไปกินเวลาไปกินอ่ะ ผมพยายามนึกว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้างวะน้ำจิ้มแม่งแบบ ก๊อปสูตร <laughs> ก๊อปสูตรน้ำจิ้มเขาเลยที่แบบว่าเฮ้ย มันมีอะไรบ้างวะหรือเขาใส่อะไรลงไปบ้างผมก็มาศึกษาหาข้อมูลตอนที่ผมไปอยู่เออเป็นทหารโรงเลี้ยงนะ ผมก็ศึกษาหาข้อมูลเอา คนคนอีก ใกล้ได้แล้ว
มันได้แล้ว
ลืมชูรสว่าอยู่ลืมอะไร ชูรสเพื่อเพิ่มความนัว
นัวนัว นัวนัว พอเลิกคน
ยิ่งคนยิ่งกินอ่ะไอเนี่ยคนดูดูนะยิ่งคนยิ่งกินเราพูดเลย
แล้วกินแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวเตรียมจัดจาน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชูรสยังไม่ละลาย มีคนอยากกินข้าวมันไก่ชอบ
เดี๋ยวจัดจานให้
หนึ่งนี่จะตีมือหักเลยชิมก่อน เอาดีอร่อยอะ <laughs> ไม่ตักพริกไปด้วยอ่ะ ตักแต่น้ำไอ้เหี้ย อ่ะผมก็จะเอาเขียงนี้ไปล้าง เดี๋ยวเปลี่ยนเขียงเลยเดี๋ยวผมจะหั่นไก่ด้วย อ่ะเขียงนี้ไปเก็บ
ตรงนี้ไปแล้ว
ก็ใช่ เขียงเขียงไม้ไม่เอาเหรอ ทำไม ล้างมีด ไม่ต้องล้างดีกว่าเอามีดนี้ เอาไก่มาให้หน่อยใส่ถ้วย
วิธีจัดจานไม่ต้องมาที่นะไม่ต้องถ่าย
หืม
เราจัดจานนะ
ทำไม
ไม่ต้องถ่าย
ทำไมไม่ถ่าย ทำไมไม่ถ่าย เอาถามว่าทำไมไม่ถ่าย
ถ่ายตอนจัดจาน
อ๋อไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย เฮ้ยอร่อยว่ะคนดูอร่อยจริง ข้าวไม่แข็งเกินใช่ไหม มีให้อกเดียวเหรอ
สองไง
อืมร้อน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  ไม่มีถุงมือนะคนดู อืมอย่างนี้ไก่ก็ได้แล้วตามสีเลยเนี่ยเห็นไหมสี สีเหมือนข้าวมันไก่ไหม อ่ะเดี๋ยวผมขอไปจัดจานก่อนนะเดี๋ยวผมขอเวลาจัดจานสักครู่ ไป
แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม
กูดิ้นรนแล้วก็วนก็วายร้านข้าวมันไก่กูมันหายไปไหนหรือว่าร้านกูมันโดนรีไทายและที่นี่กูก็ทำยังไงและข้าวไม่เปิดกูก็ต้อง
เอาละครับคนดูก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะก็ข้าว ที่ถ่าย insert เมื่อกี้ เราสองคนไม่ได้กินให้พ่อกิน ไอพ่อกิน พ่อบอกว่าอร่อยอร่อยมากก็ เอาไปทำขายกันได้นะเออใครเห็นสูตรแล้วใครจำใครจดสูตรผมแล้วจำได้ก็ ไปทำขายกันได้อร่อย ถามแฟนผมอร่อยไหมข้าว อ่ะลองตักข้าวมาชิมเอาถ้วยมาตักข้าวชิม อ่ะตักข้าวมา
อันนี้อันนี้ข้าวที่กินไว้ ก่อนหน้านี้ที่เห็นตักตักบ่อยๆอ่ะไม่ใช่เลย
อ่ะ อ่ะ อ่ะแค่นี้พอ ให้ดูความเงาในข้าว อ่ะเอาเดี๋ยวเอาเขาไว้อยู่หลังกล้อง อ่ะ ทุกคนมาดูความเงาในข้าว เอากล้องเอาเข้ามาอีก เข้ามาแกะอ่ะนี่ เห็นไหมเห็นความเงาไหมมันมันเรียงเป็นเม็ดสวยเลย แล้วมันไม่แข็งนะ ถามแฟนผมแข็งไหมอ่ะ กิน เฮ้ย กินเปล่าๆก่อนดิแล้วไปเพิ่งกินกับน้ำจิ้มดิ
โอ้
อะไรไง อร่อยไหม พอไปเทียบกับร้านร้านร้านขายขายตั้งข้างทางได้ไหมเทียบได้ไหม
ทำเองอร่อยกว่า เรารู้อยากกินรสชาติไหนเราก็ใส่ไป
อร่อยจริง แล้วหอมกลิ่นขิงกับกระเทียมดมดู อร่อย
นี่นะคนบอกว่าคนไม่กินขิงแต่เมื่อกี้แย่งขิงกิน
อร่อย เดี๋ยวเนี่ยเอ้ยมาดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสชาติเป็นไง หมวยบอกไป
เปรี้ยวเปรี้ยวออกเปรี้ยวเค็มนิดนึง
แล้วมีความเผ็ดเป็นของตัวเอง อันนี้ผมเอาข้าวมาคลุกน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู ผมชิมไปแค่นิดเดียวแต่รู้ว่าอร่อย ผมจะชิมอีกรอบหนึ่งว่ารู้ฝีมือตัวเองเป็นไง มีกลิ่นเต้าเจี้ยวกับซีอิ๊วดำหวาน อร่อยอ่ะ พูดเลยว่าอร่อย เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมไปครับผม See you again next time bye bye see you again Sunday tomorrow กินอร่อยเลยดูดิ
อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม อยากกินข้าวมันไก่อยากกินข้าวมันไก่แล้วมึงจะทำไม